โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ครับอยู่กับผมนะครับ BlueJame นะวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Valorant นะครับวันนี้นะครับผมก็จ้างตัวที่มีชื่อว่าเรน่าใช่ไหมใช่ จ้าง เรน่า นั่นแหละครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิป Valorant ครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ นานทีจะเล่นทีหนึ่งเนี่ย มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมยังลงแรงไม่ได้นะผมจะเล่นแบบไม่มีจัดอันดับ ไปเราไปเจอกันตอนที่หาห้องได้แล้วเลยไป โอเคครับขอขั้นก่อนนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับขอคนละ1ไลค์คนละ1 sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่าเรน่าให้ทุกคนดูนะครับผมเรนช่างมาเถอะ โอเคนะครับอาจจะมาเล่นตัวนี้ดูผมไม่เคยได้เล่นมาก่อนนะครับก็ขอทำความเข้าใจกับตัวนี้ก่อนละกันนะโอเคอ่ะตัดไปตอนที่เข้าเกมหลังจาก50วินี้ นับตัวหลัง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคนะครับก็มาเริ่มแมตช์กันแล้วนะครับผมก็จะบอกก่อนเลยนะผมเล่นไม่ค่อยจะเป็นนะครับถ้าการเล่นของผมมันขัดหูขัดตาใครขออภัยมานะที่นี้ด้วยละกันนะครับผม โอเค เราทำการซื้อนี่เลย ซึ่งผมเล่นไม่เป็นนะไอ้นี่น่าจะเป็น skill ที่แบบ ขัดขวางการมองของคนอื่นมั้ง เราก็จะมาตรง A กับเพื่อนเลยแล้วกันนะมาเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเป็นตัวแบกเก็บ5ตัวเลยละกันนะโอเคผมรู้สึกผมได้ยินเสียงนะ
Feeling fed.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ผมจะตายครับทุกคน กำลังใจผมตอนนี้ผมจะเป็นตัวแบกเก็บ5ตัวเลยละกันตัวแบกเก็บ5ตัวเลยละกันเติมไปครับโอ้ผมไม่รอดว่ะ
Wind,
โอเคมา ละ
show me where to go.
ดูเหมือนว่าทางฝ่ายเราจะมีสายเติมนะครับผม ผมขอเอาเป็นอันนี้โอ้เกาะหายเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้ตรงตัวนี้ผมไม่รู้นะว่ามันต้อง ตัวนี้มันเป็น skill ใช้ยังไงเพราะว่ากด F1 ขึ้นมาติดตั้งดวงตานี้จะทำลายการมองเห็นเพื่อเปิดใช้การฟื้นฟูเนี่ย เห็นเป็นระยะสั้นๆข้างหน้าของศัตรูจะ มองเห็นเป็นระยะทางสั้นๆเท่านั้นอ๋อโอเค อย่างนี้นี่เอง วิ่งเข้าไปเลยจังหวะนี้แหละครับผม ฟึบ มีตัวอยู่อย่างงี้2ตัว ดูเหมือนว่าผมจะยิงไม่โดนใครเขาเลยนะ แน่นอนครับ คนเพิ่งได้เล่นนะครับผม มันไม่มีทางเก่งไปได้เลย ทำไมวะก็มันคนเพิ่งได้เล่นถึงไม่มีทางเก่งไปแล้วเลยวะ แบบเล่นปุ๊บเก่งอะไรเงี้ยไม่นะมันวางระเบิดแล้วครับฝั่งมันยังเหลือ4คนอยู่เลยฝั่งเราเหลือ3นะครับและฝั่งทางนั้นได้นำเราไป2แต้มแล้วนะผมว่าเรามีโอกาสแพ้นะครับเพราะว่า ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะประเด็น ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งยานชีพไป
Cutting their vision.
อุ้ย
Last player
ทุกคนครับเห็นสิ่งที่ผมเห็นไหมครับมันคือปืนเว้ยคือผมใช้อีกปืนหนึ่งทำไมมาเป็นปืนที่
standing.
โอ้ ระเบิดกำลังทำงานแล้วครับผมโอเคเพื่อนเราต้องวิ่งหนีถูกละ อย่างน้อยก็เก็บปืนหรืออะไรไว้หน่อย มันจะไม่ต้องซื้อเยอะ
So, be a dear and find them for me.
โอเค ก็ผมเป็นคนที่ถนัดปืนนี้มากที่สุดแล้วนะ ผมเล่นกากๆหน่อยขอไปนะพวกนั้นน่าจะเป็นคนที่มีแรงนะครับผม
Enemy spotted.
Get out of my way!
Still in sight.
อุ้ย มันขึ้นมาข้างบนยังไงวะ
One enemy remaining.
ไม่ทันละ
Clutch.
เก็บไปหนึ่งตัว แอสซิสต์เป็นหนึ่งโอเคไม่เป็นไร
Damn, that was impressive. Mexico in the house.
นะครับ เขาเป็นพวกมีแรงด้วยนะผมก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นด้วย มันก็ไม่แปลกหรอก อ๋อกดตัว E น่าจะเป็นการหุ้มแบบหุ้มเกาะอะไรเพิ่มเติมมั้ง อาจจะใช่นะครับ และตัว Q น่าจะเป็นการสำหรับการฆ่าศัตรูแล้วก็เป็นการเอาแบบ เลือดที่ตายของศัตรูมานะครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะตามที่คิดไว้ ส่วนตัว X ผมไม่แน่ใจว่ะ ตัว X เข้าระยะบ้าคลั่งอ๋อมันจะเป็นโหมดบ้าคลั่งใช่ไหม เราไปกับเพื่อนดีกว่า
Target down.
แอสซิสใช่ไหม สวยเพื่อนให้กูโดนยิง ส่วนมึงมายิงที่หลังกู แจ๋ว สุดยอดไปเลย
Watching here.
Spike planted.
ระเบิดถูกติดตั้งน่าจะบี
Come on, let's go! Enemy spotted. Enemy spotted.
ไปเดี๋ยวเราทำการเดินอ้อมหลัง
Last player standing.
โอ้
Flawless.
แม่งเอ้ย เออเว้ยผมมี skill ผมไม่ได้ใช้วะ ซื้อเกาะก่อน หมดคนบ้าข้างนี้มันคืออะไรวะ ดูเหมือนว่ามันจะเข้าแต่กลางเนาะ โอเคเรานั่งรออยู่กลางอย่างแหละ ไม่งั้นมันก็จะไป A รอบนี้รอบนี้ไป C เพื่อนโดนละ
They will cower!
เฮ้ย รอบนี้ไป B ครับ ใช่ B
Spike planted.
Welcome to my world.
กดสิ ปาเข้าไปครับ
One enemy remaining.
ทัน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 
Did you really expect that to work?
เกือบไม่ทันครับ อุ้ยรอบนี้ไป A ว่ะ
The hunt begins! Feeling sight.
หลบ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 ก่อนหลบก่อน ใจเย็นเพื่อนพ้อง
Die.
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
เดี๋ยว แจ๋ว รอบนี้ชนะว่ะเรามีโอกาสพลิกเกมได้นะครับผม โอเค ขอให้มันพลิกได้แล้วกัน
Feels good to stretch my
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไปซีนะเดี๋ยวเราไปอ้อมหลังมันเนี่ย
Get out of my way.
ให้เพื่อนครบทั้งนั้นไปนะเดี๋ยวเราจะ
Spike planted.
ไม่มี
One enemy remaining.
แตก
Disappoint me. Ah.
แจ๋ว พี่เกมได้ว่ะ
You failed.
เอาเรื่องนะครับ
Keep it up. Can I get a drop? Can I get a drop?
ผมพยายามที่จะไม่พูดคำหยาบให้มากที่สุดแล้วนะ
Cutting their vision.
โอเค รู้สึกว่าเพื่อนเราจะยิงได้ตัวหนึ่ง ไม่นะ รู้สึกเหมือนเพื่อนเราจะซีไปคนหนึ่งนะ มีคนออกมาครับ อุ๊ยอุ๊ย จัด ไปลูกหนึ่ง
Cutting their vision.
เดี๋ยวกูมา มีคนอยู่หน้าผมครับ
Spike planted.
เดี๋ยว ไปครับไป ทำ damage ให้เพื่อนไว้เฉย แม่นยังวะเจม อุ้ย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  โดดมาลองอุ้ย
Last round in the half.
Use everything you have.
Last round in the half.
We lose it anyway.
Anyone need something?
Anyway รอบสุดท้ายก่อนเปลี่ยนฝั่ง โอเค Thanks. รอบนี้ผมต้องเปิดอันติ
They will cower!
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอัง
Switching sides.
ดงและชิดดงและชิดดงและมีดาว ดงและมีดาว ดงและมีดาว เอ้าไม่มีใครเก็บระเบิดเหรอ เดี๋ยวผมไปเก็บให้ก็ได้มา โอเค ว่าคุณจะไปเก็บมึงก็ไม่เก็บนะ เออก็แปลกคนดีเว้ย ฝั่งนู้นดูเหมือนว่า คิวเยอะมาก นะผมตายไป9ตัวแล้ว ไอ้พวกนี้เป็นโรคอะไรวะวิ่งมาแทงเนี่ย พวกมึงเป็นโรคอะไรกันวะ
Enemy spotted. Still in sight.
เห็นเป็นระยะสั้นๆ เราออกมาครับ เราอยู่นิ่งครับเราล้อมันออกมาอย่างเดียว ชิดมุมไว้ เพื่อนวางระเบิดเลย เดี๋ยวผมดูให้ มาละ
30 seconds left.
Spike planted. Enemy spotted. Gun here.
โอ้ แม่งกระสุนมาหมดเลยตอนนี้เนี่ย โอเคไป ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ มีใครเก็บระเบิดแล้วยังโอเคมีแล้วนะ ดูเหมือนว่าผมจะเป็นตัวถ่วงของทีมนะ ใช่ใช่เลย Come on, come on, come, come.
You're done.
เฮ้ยผมอยากลองไอ้ปืนว่ะ แลกกันนะ เพื่อน
The hunt begins.
ปืนแม่งเท่ดีว่ะ มีคนมาครับ
30 seconds left.
มีคนมาตรงผม
One enemy remaining.
แตก
Three souls. They will cower!
See? You're stubborn.
แล้วคุณจะเปิด skill ทำไมวะเนี่ย <laughs> That bad. โอ้ยมันด่าเลยโดนด่า ใช่ปะแบดนี่โง่ปะ
Find that rhythm.
กูก็ช็อตลาวอะไรมันเนี้ยเอ้แต่ปืนนี้ก็แรงนะ ยิงเป็นเส้นตรงด้วย
Multiple enemies spotted.
Cutting their vision. Still in sight.
เพื่อนพวกมึงโดนช็อตเดียววะ ถ้าผมวิ่งไปตรงนั้นได้ แตก อ๋อโอเค ห้ามหันหน้าหนีใช่ไหมโอเค มาตรงนี้แล้วละ
Last player standing. 30 seconds left.
โอ้ย มันเล็งผมไว้เลยนี่หว่า โอ้
No one beats my firepower. I got this.
เพื่อนเล่นสไนไม่เป็นนะเพื่อน ปิงผมเยอะเหรอ ไม่นะ
Right here.
แล้วทำไมมันดึงวะ
Right here. Right here.
ภาพไม่สวยขออภัยนะครับ คอมผมกากนะ เฮ้ย
They're not better than me.
เพื่อน มึงจะกระโดดรถเป็นอย่างนี้ไปได้ เดี๋ยวมันจะมีคนมารู้ดิ ดูเห็นที่ข้างบนนี่เพื่อน มีคนเดินมาครับ ทางขวาเล็งไว้ ไม่มีโอเค ไม่มีใครเก็บระเบิดแยะ ไอ้พวกนี้แม่งเป็นโรคนะ
I have the spike.
มีตัวละ มีละ มีละ มาแล้วครับ
30 seconds left.
ยุงหลัง น่าจะประมาณ2ตัวมั้ง อุ้ย แม่งเป็นห่าเลยมันชอบดักวะ
I surrounded.
By mia familia, we won't lose.
หนักใจกับทีมกูจังวะ โอ้
Can I get a drop?
My ult's not ready. Cutting their vision. Cutting their vision. Insect. Spike planted.
โอ้จบแล้วเพื่อน กูตั้งระเบิดแล้ว
One enemy remaining.
Be faster.
Enemy spotted.
No way, we're the same.
เออมึงจะเล่นดีๆก็เล่นได้
The hunt begins.
ผมว่าเกมนี้จบแล้วล่ะ
Last player standing.
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่ามันไม่ได้ช่วยทีมเหี้ยอะไรเลย ช่วยแหละ แต่คือ มันไม่คิดจะแบบมาช่วยผมกันหรือวางระเบิดนะ หรือผมเป็นคนที่คิดผิด เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นนะ ก็ใครมีอะไรที่อยากจะติชม หรือใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ คลิปนี้ก็ไม่มีไฮไลท์นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ